เรามาเรียนรู้ก่อนทักษะหรือว่าทฤษฎีในการที่เราจะ ใช้วิธีปฏิเสธหรือว่าการ เป็นทริคในการปฏิเสธเมื่อแฟนหรือว่าคู่รักของเราเนี่ยขอให้เรามีเพศสัมพันธ์กับเขา วันนี้ ผมได้เตรียมวิธีหรือว่าทริคอยู่7ข้อดังนี้ข้อแรกคือการปฏิเสธตรงๆเลยว่าเราไม่เอานะอย่างที่2คือ การพูดคุยแบบดีๆด้วยเหตุผลอย่างที่3คือการ บอกว่ารอก่อนได้ไหมมันไม่เหมาะสมเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมค่อยมีอะไรกัน ข้อที่4คือควรไปหากิจกรรมเสริมแล้วก็ไม่ควรที่จะอยู่ในที่ลับตาคนให้อยู่ที่ คนส่วนใหญ่อยู่ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะก็ได้ครับแล้วก็ข้อ5ก็คือควรให้เกียรติกัน แล้วก็เพื่อแบบ เห็นแก่พ่อแม่ของเราบ้างแล้วก็เพื่อไม่ให้ท่านเนี่ยเสียใจอย่างที่6คืออย่าให้เราแต่งงานกันก่อนถึงจะมีอะไรกันอย่างที่7คือถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถที่จะ อดทนหรือว่าห้ามใจเราได้ ก็หาวิธีป้องกันเช่นการสวมถุงยางหรือว่าวิธีอื่นๆที่สามารถป้องกันเราให้ห่างไกลจากโรค อันนี้เป็นเหตุการณ์สมมุติระหว่างโดมกับนิจังก็คือเหตุการณ์จะเกิดกันที่ห้องสมุด ก็คือโดมกับนิจังชวนไปกันที่ห้องสมุดแล้วก็หลังจากนั้น โดมก็ชวนนิจังไปนอนต่อกันที่ห้องนอนของเขาครับเหตุการณ์มีแค่นี้ครับเชิญรับชมแล้วก็รับฟังได้เลยครับ
ในที่สุดงานเราก็เสร็จสักที นี่นิจัง นิจังรักโดมไหม
รักสิ ทำไมจะไม่รักล่ะ
คือว่าคืนนี้พ่อแม่เราไม่อยู่บ้านนะนิจังเรามานอนบ้านด้วยกันนะ
นิจังว่าอย่าดีกว่านิจังไม่ต้องการทำอะไรแบบนี้
ทำไมล่ะเมื่อกี้นิจังบอกรักโดมไม่ใช่เหรอ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับรักแต่นิจังคิดว่าเราทั้งสองยังไม่พร้อมสำหรับเรื่องนี้ ตอนนี้ เราทั้งสองยังเด็กนึกถึงผลที่ตามมาสิถ้าเรานอนด้วยกัน ถ้าเกิดนิจังท้อง โดมจะรับผิดชอบไหวไหม ถ้าเกิดเราทั้งสองติดโรคล่ะ ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา นิจังคิดว่าเราทั้งสองมาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เรียนให้จบ มีงานทำ แล้วสามารถรับผิดชอบชีวิตของตัวเองได้ นั่นคือตอนที่เหมาะสมสำหรับเรื่องนี้ โดมรักนิจังไหม
รักสิ
งั้นรอให้พวกเราทั้งสองโตกว่านี้นะ